ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเช้านี้บ่าวโชคกับพามาเบิงนะครับสวนผักหวานข้างบ้านครับ ครับพอดีมีพี่น้องเพิ่นถามมาหลายคนอยู่ครับว่าบ่าวโชค ปลูกไว้เพื่อหยังครับผักหวานคือปลูกหลายแท้นะครับ คลิปนี้ก็มีคำตอบครับครับนี่ก็เป็นผักหวานป่า อายุก็สี่ปีครับ แต่ว่าเพิ่งใหญ่ปีนี้ครับนี่ครับ ต้นนี้ บ่าวโชคถ่ายคลิปแล้วครับว่ามันบ่ใหญ่ครับบ่าวโชคเลยตัด ครับบ่าวโชคตัดบ่งนี้ครับเนี่ย พอตัดแล้วมันเลยเกิดกิ่งนี้ขึ้นมาครับเนี่ย ใส่เวลาบ่ถึงปีครับพัฒนามาเนี่ยครับ กลายมาเป็นต้นแบบนี้ครับ สูงท่วมหัวแล้ว ครับต้นนี้ก็คือกันครับ ต้นนี้บ่าวโชคก็นี่ครับตัด ตัดหมองนี้แหละครับ ตัดแล้วมันก็เกิด เกิดเป็นกิ่งออกมาครับนี่ ครับก็ สูงซ้ำบ่าวโชคแล้วครับ ครับหน้าบ้านบ่าวโชคครับฟังทางนี้ ครับก็มีแต่ผักหวานล่ะครับหนึ่งต้น สองต้นสามต้นสี่ ห้าต้นนะครับหก ต้นนี้ก็เกิดไหมครับเกิดจากรากได้ครับเกิดจากรากของต้นนี้ครับ อันนี้ครับอันนี้คือกิ่งตอน ที่บ่าวโชคได้ตอนไว้ครับตอนนี้ก็ติดรากแล้วครับ ครับเหตุผลก็คือเอาไว้ตอนกิ่งขายนะครับแล้วก็ เก็บยอดขายพร้อมครับพี่น้อง ผักหวานป่ากับกิ่งตอนกับ ราคากับหนึ่งร้อยบาทครับโดยประมาณนะครับพี่น้อง อาจจะถือกว่านั้นหรือจะแพงกว่านั้นนะครับขึ้นอยู่กับขนาด แล้วก็ราก นี่ครับต้นนี้ก็คือบ่าวโชคบอกครับ เมื่อก่อนฝนนะครับปีนี้แหละครับบ่ได้ใหญ่ขนาดนี้ครับแต่ว่านี่ครับพัฒนาขึ้นมา แล้วก็มีกิ่งไม้นี่ครับ เป็นกิ่งกระดงครับแบบนี้ ตอนได้นะครับ งามบ่พี่น้องนี่ครับ สวยงามครับกิ่งกระดง ครับแบบนี้นี่คือเฮ้าตอนใดครับ ตอนกิ่งได้สบาย ครับต้นนี้ก็พึ่งใหญ่ครับเนี่ย นี่ครับมีสามกิ่งงามๆเลยพี่น้องเนี่ย กิ่งกระดงครับเขาเอิ้นกิ่งกระดงนี่ครับกิ่งกระดงครับ นี่ก็กิ่งกระดงครับ ก็รอให้เป็นกิ่งใหญ่ๆเฮาก็ตอนตอนกิ่งได้ครับตอนกิ่งขยายพันธุ์หรือว่าจำหน่ายครับ นี่ครับแบบนี้ก็ได้ครับ กิ่งกระดงคือกัน นะครับ สูงคักแล้วครับพี่น้อง อ่านี่ครับ อ่าต้นนี้เมื่อต้นปีนี้กิ่งนี้บ่ทันได้มีได้ครับเนี่ยนี่ครับ ใช้เวลาห้าหกเดือนครับ ครับสุดยอดเลยครับคุณนะ สูงครับ อันนี้ครับเป็นต้นไม้พี่เลี้ยงครับเป็นต้นมะขามเทศ อ่าครับ ตัวนี้งามครับเนี่ยเต็มเลยกิ่งกระโดงเพียบ รอแต่ให้กิ่งไงครับนี่ครับพี่น้องอุ้ยคักบ่พี่น้องนี่ ถมหัวบ่าวโชคแล้วครับ ผักหวานป่าข้างบ้านครับ ครับตรงนี้มันอยากเหลืองเนี่ยครับบ่าวโชคก็เลย ปลูกต้นแค่ครับเนี่ยครับปลูกต้นแค่เสริม ครับต้นตะครบก็ตัดออกแล้วครับมันกะสีเหลืองเนี่ยจังหน่อยครับนี่ครับใบมันสีเหลืองแต่ว่า ที่เกิดไม่นี่ใบเริ่มเขียวแล้วครับเนี่ยนี่ครับ บ่าวโชคกับปลูกต้นแค่ครับนะปลูกต้นแค่เสริมนะครับ ครับต้นนี้ก็สามเมตรแล้วครับ พี่น้องแนมเห็นเป็นกิ่งกระโดงทั้งเบิดครับนั่นคือสามารถตอนได้ครับ ขอให้แต่ได้เขาเรียกว่าอย่างครับให้ ก็ขอให้ได้อายุครับให้กิ่งใหญ่ๆก็สามารถตอนกิ่งขายได้ครับ อันนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็งามครับนี่ นี่ครับกิ่ง สวยๆครับ เป็นพันธุ์ใบใหญ่ครับพี่น้อง อ่าได้มาจาก อำเภอบ้านหมอครับสระบุรี นี่ครับกิ่งแบบนี้ก็ตอนได้ครับเนี่ย ขอให้กิ่งใหญ่ๆจังหน่อยครับเนี่ย ตอนกิ่งได้นะครับ ครับฝั่งนี้กับปลูกคือกันครับ นี่ครับหน้าบ้าน ครับตัวนี้ก็งามครับเนี่ย ประมาณหาหกเดือนที่แล้วก่อนฝนกับต้นบ่ใหญ่ครับตอนนี้ก็นี่ครับคือพี่น้องเห็นเลยล่ะ สูงเลย นะครับต้นนี้ก็ ก่อนฝนก็บ่ได้เป็นแบบนี้ครับเป็นต้นน้อยๆครับตอนนี้ก็สวยงามแล้ว นี่ครับต้นนี้คือกันครับ ต้นนี้ก็เพิ่งเกิดใหม่ครับเนี่ย ใส่เวลาหาหกเดือนครับ สูงลิบเลยครับบาดนี้ นี่ครับ ถ้าเป็นกิ่งแบบนี้คือใหญ่เร็วครับพี่น้องนี่ครับบ่าวโชก็ตัดต้นลำไยครับ ตัดออกเปิดแสงจังหน่อยครับ ต้องการแสงคือกันนะครับ ครับพี่น้อง นี่ครับกิ่งบางใหญ่เลยครับเนี่ย กิ่งกระโดงบางใหญ่เลย ครับ ครับหน้าบ้านบ่าวโชคครับฟังทางนี้ ครับเหตุผลที่บ่าวโชคปลูกได้เห็นแล้วนะครับก็คือเอาไว้ตอนกิ่งขายครับแล้วก็ เก็บยอดขายได้พร้อมนะครับ บ่าวโชคขอบคุณทุกๆกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ